ทำไมเทนนิสคอร์ตดินถึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมในบ้านเรา PALM Kullaya มีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ ราฟาเอล นาดาลเพิ่งคว้าแชมป์เฟรนช์โอเพ่นสมัยที่ สิบสี่ สมศักดิ์ศรีราชาคอร์ตดิน แต่รู้ไหมว่าไอ้คอร์ตดินที่ราฟาเอล นาดาลเหยียบอยู่นั้น มีมูลค่าในการสร้างไม่ต่ำกว่าคอร์ตละ สาม ล้านบาท และค่าดูแลสนามอีกไม่ต่ำกว่าเดือนละแสน หลายคนคงคิดว่าคอร์ตดินเนี่ยแค่เทปูนเป็นพื้นสนามและก็ฉาบด้วยดินเหนียวใช่ไหมล่ะ แต่มันต้องใช้ส่วนประกอบจากหินดินและอิฐมาก่อขึ้นเป็นพื้นสนามรวม ห้า ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างสุดของสนามจะเป็นก้อนกรวดขนาดใหญ่ ไว้เป็นช่องทางของการระบายความชื้น ขยับขึ้นมาคือกรวดบดที่มีขนาดเล็กลง ซึ่งต้องมีความหนาอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตร ต่อมาเป็นชั้นของปูนเม็ดที่ทำมาจากกากหรือเถ้าของถ่านหินและหินปูน เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร และขยับขึ้นมาคือหินปูนขาวบด หกถึงเจ็ด เซนติเมตร ชั้นบนสุดของพื้นสนามที่เป็นเครื่องหมายการค้าของคอร์ตดิน ก็คืออิฐผงของอิฐแดงที่นำไปทำให้ละเอียด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ การดูแลของสนามก็เลยมีความละเอียดมากกว่าคอร์ตอื่นๆ และทุกครั้งที่จบการแข่งขันก็จะต้องมีการขัดล้างรดน้ำและบดพื้นผิวให้เรียบ แต่ต้องไม่ให้เกิดน้ำขังหรือว่าความชื้นด้วยนะ ฉะนั้นค่าบำรุงรักษาในแต่ละทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ต่ำกว่าสนามละแสน และต้องใช้คนในการสลับสับเปลี่ยนดูแลทำความสะอาดกว่าร้อยคนตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วย ส่วนประกอบของคอร์ตดินที่ไม่ได้ทำมาจากดินเหนียวเพียวๆ อย่างที่เราเข้าใจตามชื่อของมัน จึงทำให้สนามนี้กลายเป็นสนามที่ส่งผลกับการเคลื่อนที่ของลูกเทนนิสมากกว่าสนามแบบอื่น คิดภาพตามกันง่ายๆ ทั้งลูกเทนนิสและเท้าของผู้เล่นเมื่อสัมผัสเข้ากับดินที่มีความเหนียวและหนืดกว่าหญ้าหรือพื้นคอนกรีต การเคลื่อนที่ก็ช้าลง ผู้เล่นต้องทำให้ตัวเองเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็ต้องอาศัยความแข็งแกร่งเหมือนกับราฟาเอล นาดาล ที่ใครๆต่างก็ชื่นชมว่าเขาเนี่ยช่างเป็นหนึ่งเดียวกันกับพื้นบนคอร์ตดินซะเหลือเกิน แต่นอกเหนือจากความแข็งแกร่งแล้วความคุ้นชินกับการซ้อมในสนามแบบนี้ก็มีผล สเปนซึ่งเป็นบ้านเกิดของราฟาเอล นาดาลก็เป็นประเทศที่นิยมคอร์ตดินอันดับต้นๆของโลก พวกเขามีโอกาสได้สัมผัสกับคอร์ตแบบนี้ ฝึกซ้อมกันมาตั้งแต่เด็กๆ จึงเกิดความคุ้นชินมากกว่าคนในชาติอื่น ยังไงก็ตามแต่ในบ้านเราเองก็มีนักกีฬาหลายคนที่ชื่นชอบคอร์ตดินเช่นกัน และก็มีคนที่พยายามสร้างคอร์ตดินเทียมขึ้นมา แต่ด้วยความที่นักเทนนิสไทยไม่ค่อยได้มีทัวร์นาเมนต์คอร์ตดินให้ได้แข่งขัน และค่าดูแลรักษาสนามก็สูงมาก ทำให้คอร์ตดินจึงยังไม่เป็นที่นิยมในบ้านเรา รวมถึงอีกหลายๆประเทศในแถบเอเชียด้วย